เป้าหมายต่อไปของแมนยูคือคนนี้นะครับราสมุส ฮอยลุนนะครับมีรายงานแบบจริงจังว่าแมนยูเตรียมคุยกับอตาลันตาขอซื้อฮอยลุนราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลิเมลครับเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนยูเตรียมเปิดการเจรจากับอตาลันตาแบบจริงจังนะต้องวงเลยว่าจริงจังเพื่อขอซื้อราสมุส ฮอยลุนในสัปดาห์นี้หลังยังพอมีงบประมาณเหลือมาจากดีลของอังเดรโอนาน่านะครับเพราะว่าตอนนี้ครับแมนยูทำงานอย่างเต็มที่เร่งปิดดีลโอนาน่าผู้รักษาประตูจากอินเตอร์มิลานให้ลุล่วงทันติดทีมออกไปทัวร์ปรีซีซั่นซึ่งคาดว่าค่าตัวของโอนาน่าจะจบที่ราวๆ สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าแมนยูจะมีงบประมาณที่เหลือเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยเอาไว้เจรจากับราสมุส ฮอยลุนนะครับทางอตาลันตาครับตั้งราคาของหัวหอกวัย ยี่สิบ ปีอย่างราสมุส ฮอยลุนไว้สูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์แต่ว่าก็ตามครับรายงานก็บอกว่าข้อเสนอจริงประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์น่าจะเพียงพอทำให้อตาลันตาใจอ่อนว่ากันว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันยังจะดูสูงเกินไปครับสำหรับหัวหอกที่ยังพิสูจน์ตัวเองอะไรไม่ได้มากมายขนาดนั้นจากผลงานยิงไปแค่ สิบ ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วสุดท้ายเราต้องบอกว่าราสมุส ฮอยลุนคนนี้อยู่ในความดูแลเดียวกับตัวแทนของเอริก เทนฮากเลยนะครับและเจ้าตัวก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโรงละครแห่งความฝันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องมาตามว่าจะปิดดีลนี้ได้สำเร็จหรือเปล่าสำหรับเอริก เทนฮากรวมไปถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าเขาวางว่าฮอยลุนเนี่ยควรเป็นเป้าหมายคนต่อไปของปีศาจแดงแล้วณเวลานี้ครับหัวหอกตัวเป้านะครับ